สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น quest ของคุณยาโฮด้าเนาะคุณซึ่งในสำหรับอันนี้ก็ต้องมาดูที่แลกเปลี่ยนข่าวกรองตรงนี้เราแลกเปลี่ยนหมดแล้วจนถึงได้เปิด
星と深淵を目指せ。
quest ของน้องยาโฮด้าได้ซึ่งอันนี้เราไม่ค่อยแน่ใจว่า quest ตรงเนี้ยของน้องยาโฮด้าคือต้องมีตัวยาโฮด้าก่อนหรือเปล่าเนาะแต่ที่แน่ๆคืออันเนี้ยคือเรามีทั้งยาโฮด้าหรือเนเฟอร์นะคะก็ คือไม่แน่ใจไงตอนแรกมีแค่เนเฟอร์คนเดียว <laughs> คือถ้ามันจำเป็นต้องใช้ตัวละครก็อาจจะจำเป็นเนาะซึ่งก็แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือข่าวกรองซึ่งเมื่อกี้เรากดดูแล้วนะคะข่าวกรองนี่จะรับได้สัปดาห์ละ6ฉบับเนาะวิธีในการรับก็คือคุณใช้ใส่ตัวละครที่อยู่ในเคหาสน์แห่งความลับชื่อยาโฮด้าหรือชื่อคนอื่นก็ได้เนาะทีนี้แต่ต้องเป็น ขอโทษทีอ้าวดูลิน <laughs> ทีนี้มันต้องเป็นตัวของยาโฮด้าเป็นตัวเคหาสน์แห่งความลับอะคุณจะคุณเนเฟอร์หรือยาโฮด้าก็ได้เอาเข้ามาใกล้ตัวละคร NPC ที่มีสัญลักษณ์ตรงนี้เนาะเสร็จแล้วกด skill ธาตุนะคะทีนี้พอมันขึ้นแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ
こいつ、この前ナドクライとスネージナヤを結ぶ秘密の近道を探してほしいとか頼んでたな。
ก็จะถือว่าได้รับข่าวกรอง 1ชิ้นนะคะไม่ต้องคุยกับ NPC เนาะแต่ถ้าอยากคุยก็คุยได้
そんな情報があったとして、
บางคนก็จะมี อย่างเช่น
教えると思うか？
อย่างอันเนี้ยสรินเคยคุยแล้วเหมือนเนี่ยอย่างมียาโฮด้ามีเรื่องอยากจะพูดคำขอพิเศษอะไรไหมอ่ะไม่นึกไม่ฝันเลยว่าคุณจะมาที่กิลนักผจญภัยนะถ้าเดาไม่ผิดแล้วก็คงเป็นคุณเนเฟอร์ที่ให้คุณมาเอาบันทึกสภาพอากาศช่วงนี้เป็นบันทึกการเคลื่อนไหวของฟาตุ้ยนั่นแหละอย่าทำท่าทางน่ารำคาญที่เหมือนอ่านใจคนอื่นออกตลอดเวลาไปหน่อยเลยสลินถ้ารู้แล้วก็รีบๆส่งมาเจ้านายเนฟอ่ะอยากจะคาดการณ์ว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าหิมะจะตกหนักหรือเปล่าคือแบบปฏิบัติการครั้งใหญ่ไม่ต้องรีบร้อนไปหรอกคุณยาโฮด้า พวกเราเองก็กำหนดไม่ได้เหมือนกันว่าหิมะมันจะตกเมื่อไหร่แต่พวกเราก็เหมือนกับพวกคุณที่ไม่อยากเจอสภาพอากาศแย่ๆนะหมายถึงสภาแห่งสเนโนกราดเนาะสเนโนกราดนี่น่าจะเป็น เหมือนย่านชนชั้นสูงอะไรของสเนสนายาอะไรประมาณนี้ส่วนบันทึกที่คุณเนเฟอร์ต้องการเดี๋ยวฉันจะจัดการให้นักผจญภัยนำไปส่งให้ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคุณยาโฮดาทีนี้พอเรารับเรียบร้อยแล้วเนาะคุณก็มาคุยกับคุณแคทเธอรีนนะคะเพื่อแลกเปลี่ยนข่าวกรองพอแลกเปลี่ยนข่าวกรองก่อนที่
星と深淵。
quest คุณยาโฮดาหรือคุณเนเฟอร์จะเปิดเนี่ยคุณต้องจัดการอันเนี้ยทั้งหมดรอบๆเนี่ยทั้งหมดซึ่งมันจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อ แต่ละอันใช้5ข่าวกรอง นะคะ <laughs> นั่นแหละมีเอฟเฟกต์พรสวรรค์เคหาสน์แห่งความลับสามารถรับข่าวกรองลับด้วยวิธีการบางอย่างส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นของน้องยาโฮดาผู้ที่ทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังมีคนใช้เครื่องประดับธรรมดาธรรมดาชิ้นหนึ่งน่ะเป็นรางวัลค่าหัวและนำไปติดประกาศขอคำขอไว้ที่กิลนักผจญภัยกดได้เลยนะคุณกดรางวัล quest ไม่น่าดึงดูดเท่าไหร่แต่จะได้เป็นพูดคุยเรื่องราวของน้องตัวละครยาโฮดานะคะอ้าวยาโฮดามา <laughs> ซ้อนอยู่ข้างหลังตะกี้นี้ตกใจหมดเลย
依頼は問題なく完遂されたようですね。
คำขอครั้งนี้สมบูรณ์แบบอย่างไร้ที่ติเลยค่ะขอบคุณคุณยาโฮดามากๆเลยนะคะสำหรับความพยายามกรุณารับค่าตอบแทนนี้ไปด้วยเห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่าไม่มีปัญหาฮิฮิ
ありがとうございます、ヤホダさん。報酬をお受け取りください。だから問題ないって言っただろ。結構稼げたな。
ได้มาเป็นกอบเป็นกำเลย
他にも稼げる。
ช่วยหาคำขอที่ได้เงินเยอะๆให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ
わかりました。
ได้เลยค่ะโปรดรอสักครู่นะคะ
少々お待ちを。え、
เอ๊ะ
それって。
อันนี้คือ
おい、キャサリン、
นี่แคทเธอรีนเครื่องประดับชิ้นนั้นน่ะเป็นรางวัลสำหรับคำขอนำจับใช่เปล่าอ่ะ
そのアクセサリーって証券付き依頼を出すために持ってこられたもんか？
เอ๊ะ
よくお分かりになりましたね。
สัญชาตญาณของคุณเฉียบคมจริงๆใช่เลยล่ะ
おっしゃる通り、これはイハンティさんが証券付き依頼を出すための担保として
มันเป็นของที่คุณ อีฮานตี้ได้มอบให้กับกิลด์เพื่อใช้เป็นรางวัลสำหรับประกาศคำขอนำจับ
教会に置いていかれたものです。その依頼、あたいが受ける。
งั้นฉันรับคำขอนี้ก็แล้วกันช่วยส่งข่าวกรองมาให้ทีสิ
情報をくれ。ですが、この依頼の報酬金は高くありませんし、
แต่ว่าค่าตอบแทนของคำขอนี้ไม่ได้มากมายนะคะ อีกทั้งถ้าเทียบกับราคาตามท้องตลาดแล้ว
アクセサリーも今の市場では大した値がつきません。
มูลค่าของเครื่องประดับชิ้นนี้ก็ไม่ได้สูงด้วยอาจจะไม่ตรงกับที่คุณยาโฮดาต้องการนะคะ
ヤフォダさんのご希望には合っていないと思いますが。いいから早く情報
เอานะส่งมาเหอะคำขอนี้ถือว่าฉันทำบุญน่ะ
をくれ。慈善事業だと思って受けてやるから。
แบบว่าเป็นการสะสมแต้มบุญไปในตัวไงล่ะ
たまにはいいことをしないとな。
อันนี้นายคนนี้ก็รับข่าวกองได้นี่หว่า
はあ、承知しました。
เน้นได้เลยค่ะ
少々お待ちください。
กรุณารอสักครู่นะคะ แล้วเราก็มายุ่งจังเลยนะยาโฮดา
どうせ普段は他にやることもないし、
ถึงยังไงฉันก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วจะให้หมกตัวอยู่แต่ในห้องแล้วลูบขนแอสรูอย่างเดียวก็คงจะไม่ได้แอสรูเป็นน้องแมวเนาะ
ずっと店にこもってアシュルを撫でてるわけにもいかないだろ。そんなことしてたら、
ถ้าขืนเป็นแบบนั้นมีหวังเจ้านายเนฟ
ネヘルアネさん、もっと、
หมายถึงเจ้านายอ่ะคงไล่ฉันออกไปเลยจริงๆอ่ะเนาะ
ボスに追い出されちまう。旅人、パイモン、
นักเดินทางไปม่อนไหนๆพวกเธอก็มีฝีมือนะงั้นมาช่วยทำคำขอกับฉันหน่อยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวแบ่งเงินรางวัลให้นะไหนว่าเงินรางวัลมันไม่เยอะ
あんたらは腕が立つし、一緒にこの依頼をやらないか？報酬は山分けだ。依頼か。
คำขอเหรอ
そういうことはこいつの専門だから、こっちに聞いてくれ。
แป๊บ นักเดินทางน่ะถนัดเรื่องนี้ที่สุดละสลินหันมองดูอะไรเดี๋ยวฮะก็ได้ขอดูก่อนว่ามันเป็นคำขออะไรอ่ะ
きっとそんな大した依頼じゃないだろう。
ก็คงเป็นเรื่องขี้ปะติ้วอะสิฉันน่ะรู้ไส้รู้พุงคนที่ชื่ออีฮันตี้คนนั้นดีอ่ะเขาขี้ขลาดจะตายคำขอของเขาคงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก
イハンティのやつなら、あたいもよく知ってる。肝っ玉が小さいから、依頼も。ヤフォダさん、イハンティさんからの依頼については、
คุณยาโฮด้านี่คือรายละเอียดคำขอที่คุณอีฮันตี้ประกาศไว้รบกวนช่วยดูด้วยค่ะ
ここに詳しく書かれています。ご覧。どれどれ。
โดเลโดเล
あの臆病者、一体どんな依頼を。
ไหนดูซิว่าเจ้าขี้ขลาดนั้นลงประกาศอะไรไว้อ่ะ ชิ
どうしたんだ？
เป็นอะไรไปหรอ
難しい依頼なのか？
คำขอมันยากเกินไปอย่างนั้นหรอ
別に。
เปล่าหรอกแค่คิดไม่ถึงว่าคนอย่างหมอนี่ที่เมื่อก่อนใกล้
ただ意外だっただけだ。自分じゃ鶏も締められないイハンティが、
ขนาดจะฆ่าไก่สักตัวใกล้เลยล่ะขนาดจะฆ่าไก่สักตัวยังไม่กล้าลงมือจะ
人の命を奪うような依頼を出すなんてな。
ลงประกาศคำขอให้ไปเอาชีวิตคน ต้องฆ่าเหรอบอกไว้ก่อนนะว่าเราเคารพกฎหมายมากๆเรามาจากฟองเต็ง
あんたが？
เธอเหรอ
<laughs> 確かにそんな感じはする
อุ๊ยฉันก็พอจะมองออกอยู่แล้วล่ะว่าเธอเคารพกฎหมายมาก
な。安心しなって。
อย่าห่วงไปเลยฉันแค่อำเล่นเฉยๆในคำขอระบุแค่ว่าต้องไปเอาของบางอย่างคืนมาจากพวกโจรเท่านั้นแหละนะ
今のは冗談だから。依頼内容は、盗賊団からあるものを取り戻してほしい。泥棒にとって、
สำหรับพวกโจรแล้วเงินก็คือชีวิตชีวิตก็คือเงิน
金は命であり、命は金だからな。
นี่ก็ไม่ต่างอะไรจากคำขอที่มีชีวิตเป็นเดิมพันเลยไม่ใช่หรือไง
人の命を奪う依頼って言えるだろ。それじゃ行くか。
มากับฉันสิฉันน่ะมีวิธีรับมือโจรพวกนั้นแล้วล่ะไม่แน่เธออาจจะไม่ต้องออกแรงอะไรเลยด้วยซ้ำล่ะนักเดินทาง
コソ泥どもが相手なら、あたいに考えがある。
อย่างนั้นเหรอผู้ที่ทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังแคทเธอรีนอ๋อคุยไม่ได้เหรอโอเคไว้เจอกันนะแคทเธอรีนก็นึกว่าคุยได้เดี๋ยวไปกับยาโฮด้าเนาะคุณโหไป400
星と深淵を
400โอ้โหไกลโอเคงั้น teleport เลยฮะผู้ที่ทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังเนาะอันนี้ผู้ที่ทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังน่าจะเป็นยาโฮด้าใช่ไหมตรงนี้เคยมีน้องเด็กนะคุณ ไปหาของมาให้เขาเดี๋ยวเขาก็จะเอาของมาตอบแทนคุณเอง ยาโฮด้า ยาโฮด้าคิด
しけてんな。
ชิไอพวกกระจอก
何にも持ってねえとはよ。
ไม่มีอะไรติดตัวเลยหรือไงฮะ
おい、彼
เฮ้ยคาเลวา
誰だ
ใครบังอาจเรียก
って、
อ้าว
ヤホだか。
ยาโฮดานี่เองลมอะไรหอบเธอมาที่นี่ล่ะมีธุระอะไรหรือ
珍しいじゃねえか。なんか用か？
別に。
ก็ไม่มีอะไรหรอกแค่เมื่อไม่กี่วันก่อนนายปล้นคนที่ชื่ออีฮานตี้แล้วเอาของบางอย่างไปจากเขาอะดิ
あんた、数日前にイハンティってやつのところで盗みを働いたろ。
ใช่เราดึงหน้าไว้
この金をやるから、取ったものを渡してくれ。
เอาเงินพวกนี้ไปแล้วส่งของชิ้นนั้นมา
今日のあたいは優しいから、
วันนี้ฉันยังอารมณ์ดีถือซะว่าฉันซื้อของมาจากนายก็แล้วกันนะ
あんたから買ったってことにしといてやるよ。
さすがネフェルがバックにいるだけあって、
สมกับเป็นคนของคุณเนเฟอร์ดูทำเข้าสิ
実に文明的だな。
ยังกับผู้ดีซะไม่มีเลยนะ
もし
และถ้าฉันไม่ยอมยกให้เธอล่ะเธอจะทำไหม
嫌だと言ったらどうする？
はあ、彼は、
คาเลวาขอล่ะนายกับพวกลูกน้องสมองทึบของนายช่วยทำตัวเป็นคนปกติสักครั้งจะได้ไหมเนี่ยฮะ
頼むよ。あんたもバカな兄弟たちも一度くらいまともになるって。
ヤホだ。
ยาโฮดาเธออุตส่าห์ถ่อมาก้างไกลเพื่อจะมาซื้อของจากโจรเนี่ยนะ
わざわざ遠くから盗賊のところに足を運んで物を苦労して手に入れたものを
ห้อยเข้าปากช้างแล้วจะคืนให้กับเธอได้ยังไงจริงปะล่ะ
お前に差し出せってのか？
なんか、
ทำไมรู้สึกว่าการเจรจาครั้งนี้มันล้มเหลวไปแล้วไม่รู้แฮะ
交渉決裂って感じがするぞ。はあ、あたいが間違ってたよ。
ฉันผิดเองแหละคาเลวาไม่น่าไปเอาอย่างวิธีการของเจ้านายเนฟมาเจรจากับพวกนายเลยอะนะ
ネフェル姉さんのやり方を真似て、交渉なんてするべきじゃなかった。あんたらみたいなアホに理解できる交渉手段は、
พวกนายมันโง่เง่าภาษาเดียวที่พวกนายเข้าใจก็มีแต่กำปั้นนะดิ
やっぱり旅人、
มานักเดินทางเราจัดการพวกมันด้วยกันได้เลยฮะ
一緒にこいつらを倒すぞ。
วิเราจะได้ทดลองใช้ยาโฮดาคิดว่าดูถูกใครอยู่ฮะพวกเราจัดการมันฉันจะสะสางทั้งหนี้เก่าหนี้ใหม่ทั้งหมดภายในวันนี้
見くびりやがって。兄弟たち、かかれ！関根の恨みを今日こそ晴らしてやれ！
เอานายสะสางคนเดียวก็ไม่ต้องเอาคนอื่นมาร่วมด้วยดี เดี๋ยวเราขอดูลินก่อน <laughs> ยาโฮดาทดลองใช้ไหนเขาให้อะไรมาบ้างอ่ะขออนุญาตดูหน่อยนะยาโฮดาทดลองใช้ โหฟื้นฟูอย่างรึมเลยคุณ
ん？
มาธนูนี่เหรอนี่มันธนูเรา ยาโฮดาทดลองใช้ <laughs> แล้วนี่คือใช้ธนูนี้จริงเหรอยาโฮดา4ลมนะฮะแล้วก็กลุ่มดาว3อ๋อ แต่ถ้าดาว4น่าจะ ฟื้นฟูได้เร็วยิ่งขึ้นใช่ไหม ไม่เป็นไร ยิงไปก่อน ยาโฮดายิงมันยิงมันยิงมัน นี่แน่ นี่แน่ ฮิวมาก่อนแล้วกัน จะยอมแพ้แล้วขอร้องเลยหยุดเถอะโอ้โห
俺の負けだ。もうやめてくれ。
だとこうしてれば面倒なことにならなかったんだ。
ถ้าเชื่อฟังตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องวุ่นวายขนาดนี้เอาเงินไปแล้วไปหาหมอซะนะ
金を。
どういうつもりだ？
หมายความว่ายังไงนี่เธอสงสารฉันอยู่งั้นเหรอ
俺を哀れんでるのか？
จะไม่เอาเงินใช่ไหมเนี่ยฮะ
アホか。
หยุดพามได้แล้วแล้วเอาเงินไป
ほら、金を受け取りな。
นายจะโยนทิ้งลงน้ำหรือไปจ้างคนเพื่อมาเล่นงานฉันคืนก็แล้วแต่นายแหละ
後で海に投げ捨てようが、飢えと全身の痛みは気持ちのいいもんじゃないぞ。
วิอันนี้มัน <laughs> ถ้าอยากจะทนหิวโซเจ็บระบมไปทั้งตัวก็ตามใจแต่ฉันว่าอย่าหาเรื่องเดือดร้อนให้ตัวเองดีกว่านะคาเลวะ
自分を苦しめるな。彼は。
あの病人から取ったものは
เฮ้ ของที่เอามาจากไอ้ขี้โรคนั่นน่ะเอาวางไว้ตรงนั้นน่ะแหละไปหยิบเอง
近くに置いてある。小銭のほかは
นอกจากเศษเงินในนั้นก็แล้วก็มีแค่รูปใบหนึ่งกับตุ๊กตาเก่าๆนะฉันถลุงเงินไปหมดแล้ว
一枚の絵と破れたぬいぐるみしか入ってなかったぜ。金は全部使っちまったが、
ส่วนข้าวของอื่นๆฉันไม่มีเวลาว่างเอาไปทิ้งอ่ะมันอยู่ในนั้นทั้งหมดนั่นแหละโอ้ยนายเป็นคนดีนี่หว่า
他のものは捨てる時間がなかったから。
ก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกคืนมาตั้งแต่แรก
そうか。それじゃあ最後に質問だ。
ดีมาก งั้นฉันขอถามอย่างสุดท้ายนะ
今イハンティを
เมื่อกี้ที่นายบอกว่าอีฮานที่เป็นไอขี้โรคนี่หมายความว่าไง
病人って呼んだのはなんでだ？
そのままの意味だよ。
ก็ตามที่ฉันพูดแหละเขาป่วยจนแทบจะไม่เหลือเขาเป็นคนแล้วนั่นน่ะ
奴は病気のせいですっかり弱りきって、俺が見た時は
ฉันเจอไอหมอนั่นตอนมันนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นก็นึกว่าเขา
床にうつ伏せになってピクリとも。それで
จากนั้นฉันก็หยิบกระเป๋าที่อยู่ข้างๆเขามาน่ะ
奴の懐にあった包みを奪ったんだ。
最後にあんたがイハンティを見た場所に印をつけな。
บอกตำแหน่งที่นายเห็นหมอนั่นเป็นครั้งสุดท้ายให้ฉันทีสิ
最後？
ครั้งสุดท้ายเหรอ
確か
ก็น่าจะตรงนี้แหละนะ
この辺だったか。
わかった。
โอเคนักเดินทางไปม่อนไปกันเถอะ
旅人、パイモン、行くぞ。取り戻したものを
ฉันต้องเอาของไปคืนให้ถึงมือคนที่ประกาศคำขอล่ะนะ
直接依頼人に返す必要がある。
เข้าใจแล้วฮะ นายเขาเรียกว่า
ヤホだ。
ยาโฮดาเธอนี่แปลกคนจริงๆบางครั้งก็ฉลาดจนน่ากลัวแต่บางครั้งก็โง่จนน่าแปลกใจ
お前は本当に変わったやつだ。恐ろしいほど頭が切れ。
นายก็ด้วยนะ <laughs> โอ้อีฮันตี้อยู่ตรงนู้นเลยเหรอไกลอยู่นะเนี่ย ใครเขาขอเข้าโลก
遅い。
อีฮันตี้เดี๋ยวตรงนี้ ตรงนี้สามารถมันมีแร่นะคุณ จริงๆเราก็ชอบมาเก็บอยู่บ่อยๆ <laughs> นี่แน่ อันนี้เป็นแร่สายแร่เฉพาะของในเมืองเนาะ วิ่งไปทางนู้นเหรอน้องอย่าพึ่ง อีฮันตี้อยู่ข้างบนเหรอ จริงปะ ไหนฟะ โอ้ยมันติดอีฮันตี้ ขอบคุณ โอ้โหหมอนี่ไม่ไหวแล้ว
誰だ。
ใครเนี่ย ฉันไม่มีเงินหรือข้าวของอะไรทั้งนั้นถ้าพวกแกอยากจะเอาชีวิตก็เอาไปได้เลย
金ならない。もう何もないんだ。俺の命が欲しいのなら。
สวัสดีอีฮันตี้ดูก่อน
イハンティ、
อีฮันตี้ฉันน่ะเอาของมาคืนนี่
依頼のものを取り戻してきたぞ。
ヤフォだ。
ยาโฮดา
お前なのか。
นั่นเธออ๋อเขามองไม่เห็นฉันได้ยินเสียงของเธอ
声は聞こえるが、俺はもうはっきりとは見えないんだ。
แต่ดวงตาฉันมองเห็นไม่ชัดแล้วอะนะ
あたいだよ。
ฉันเอง
目の前にいる。
อยู่ตรงหน้านายแล้วป่วยขนาดนี้ทำไมไม่ไปหาฉันเล่าหือ
こんなに重病なのに、なん
落ちぶれた野良犬は死にかかっていようと、
สุนัขจรจัดที่จนตรอกนะต่อให้ใกล้ตายก็ไม
きらびやかな街に足を踏み入れたりしないだろう。
่กล้าย่างเท้าเข้าไปในเมืองของคนรวยแบบนั้นหรอก เพราะว่าในอดีตมันเคยเจ็บปวดจากการถูกคนรวยเฆี่ยนตีมามากแล้วไงล่ะ
金持ちから過去に何度も鞭で打たれてきたんだぞ。
あたいはそんなやつじゃない。
นี่ฉันไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อยส่วนคุณ
ねボスだってそうだ。
เนฟ เจ้านายก็ไม่ใช่คนแบบนั้นน่ะ
だったら余計にいけない。
ถ้าอย่างนั้นก็ยิ่งไม่ควรเข้าไปใหญ่
お前らが親切だとみんなが知ったら、
ถ้าคนอื่นรู้ว่าพวกเธอมีน้ำใจเดี๋ยวพวกเขาก็จะแห่กันมาขอความช่วยเหลือไม่หยุดไม่หย่อนนะ
お前らは毎日その相手をしないといけ。
ボスの前でそんな空気の読めない行動をとるやつはいないよ。
ไม่มีใครกล้าเสียมารยาทต่อเจ้านายแบบนั้นหรอกนะ
だが、
แต่เธอก็ยังคอยแอบ
お前はいつもこっそり親切をして、
หยิบยื่นน้ำใจให้คนอื่นเสมอ
後でそいつのせいで痛い目を見てきただろう。
และสุดท้ายก็โดนคนที่ตัวเองช่วยกลับมาแทงข้างหลัง
あたいはボスから多くを学んだんだ。
ฉันได้เรียนรู้จากเจ้านายหลายอย่างอ่ะ
あたいを傷つけられるやつなんていないし、
ตอนนี้ไม่มีใครทำร้ายฉันได้อีกแล้ว และก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นเด็ดขาดเลย
そんなことは今後も起こらない。
人助けをやめるつもりはないんだな。
เธอก็แค่ไม่ยอมเลิกเป็นคนใจดีสักทีอ่ะ
これは、あたい自身の問題だ。
นั่นมันเรื่องฉันนะไม่เกี่ยวกับนาย
親分がお前を大切にする理由はそれかもな。
บางทีนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ลูกพี่ให้ความสำคัญกับเธอนะ
あたいが今まで生きてこられたのも、
แต่บางทีนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ฉันรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้เหมือนกันนะ
きっとそのおかげだ。
โอ้โห อย่าไอเยอะ
その通りだ、
ถูกของเธอยาโฮดา
ヤフォだ。
เธอพูดถูกแล้วนะ
その通りだよ。
よし、イハンティ。
เอาล่ะ งั้นอีฮันตี้
あたいに手伝えることがあったら、
พอมีอะไรที่ฉันจะช่วยนายได้บ้างปะล่ะ
今すぐ言ってくれ。
บอกมาได้เลย โห เธอนี่ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ
相変わらずだな。俺が金をたかるんじゃないか、
ไม่กลัวว่าฉันจะหลอกเอาเงินเธอไปดื้อๆหรือวางแผนวางกับดักเล่นงานเธอหรือไงหึ
罠を仕掛けてるんじゃないかって
あんたはそんなことしない。
เรารู้จักกันมานาน ฉันรู้ว่านายไม่ทำแบบนั้นหรอกนะ
もう知り合って長いだろ。
それだけの理由で？
แค่นี้เองเหรอ
だいたい、
อีกอย่างดูสภาพนายตอนนี้ดิจะเอาปัญญาที่ไหนมาขู่ฉันได้ฮึ
あんたはそんなざまなのに、どうやってあたいを陥れるんだ？
ก็ดูมีพัฒนาการนี่
少しは成長したみたいだな。
เอาจริงๆแล้วการช่วยงูพิษปางตายก็ยังปลอดภัยกว่าตั้งเยอะแล้วนะ
骨までボロボロになった毒蛇なら頼みがある。
งั้น ช่วยม้วนภาพวาดในถุงนั่นแล้วยัดใส่กระเป๋าให้ฉันที
その袋の中にある絵を丸めて、俺のポケットに入れてくれ。
ฉันน่ะไม่มีแรงจะหยิบมันขึ้นมาแล้ว
俺と妻と娘で
ฉันกับภรรยาแล้วก็ลูกสาว
一緒に描いた絵でな。
เป็นคนวาดภาพนี้ขึ้นมาด้วยกัน
俺が今、この世で唯一大切にしているものだ。
มันเป็นสิ่งเดียวในโลกที่มีความหมายสำหรับฉันนะ
他のものは、
ไม่มีสิ่งอื่นใดที่มีความหมายกับฉันอีกต่อไปแล้ว
俺にとってもう何の価値もない。
もし以前のあんたがそのセリフを聞いたら、
นี่ถ้าเป็นนายเมื่อก่อนได้ยินประโยคนี้เข้าคงจะหัวเราะจนลงไปนอนกลิ้งกับพื้นแน่เลยอ่ะ
おかしくて笑い転げるだろうね。
残念だが、
แต่ก็น่าเสียดายสิ่งที่ฉันเคยให้ความสำคัญมากๆในอดีต
かつて俺が何よりも大切にしていたものは、
สุดท้ายมันกลับไม่สามารถช่วยชีวิตภรรยาฉันได้
結局妻子を救うことも、
ชีวิตฉันก็ด้วยล่ะนะ
俺の人生を救うこともできなかった。これが盗賊の宿命なのかもな。
บางทีนี่อาจจะเป็นโชคชะตาของโจรลักขโมย ของที่เราปล้นชิงมาสักวันก็ต้องถูกปล้นเอาไป
俺たちが略奪したものは結局、また奪い返され、
และสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลย
俺が依頼を出すために担保として差し出したペンダントも、
จี้อันนั้นที่ฉันใช้เป็นประกาศคำขอ เป็นทรัพย์สินชิ้นสุดท้ายของฉัน
俺の最後の財産。
จะพูดว่าเป็นทรัพย์สินชิ้นสุดท้ายของฉันก็ไม่ถูกซะทีเดียว
いや、あれも、俺のとは言えないな。
อ้าว ไม่ใช่ของคุณเหรอ
これ、
อ่ะนี่เป็นเครื่องประดับชิ้นแรกที่นายขโมยมา
あんたが一番最初に盗み出したアクセサリーだろ。
นายเคยเล่าให้ฉันฟังหลายครั้งแล้ว
何度もあたいに話してたじゃないか。
ทั้งเรื่องวิธีการที่นายใช้ขโมย
どんな方法を使ったか、
และสีหน้าของเศรษฐีตอนนั้นตอนที่รู้ว่ามันถูกขโมยไปอ่ะ
盗まれたと知った金持ちがどんな顔をして。
ああ、
ใช่
もうそれはお前のものだ。
แต่ตอนนี้มันเป็นของเธอแล้วยาโฮดา
このアクセサリーの持ち主は誰なんだ？
เจ้าของเครื่องประดับชิ้นนี้เป็นใครงั้นเหรอ
ホロモフっていうスネージナヤ人だ。
เป็นชาวสเนสนายาชื่อว่าโฮโลมอฟ
Nod-Krai に住んでたが、
เขาเคยอาศัยอยู่ใน Nod-Krai แต่ตอนนี้คงกลับไปสเนสนายาแล้วล่ะ
今はスネージナヤに戻ってるはずだ。
หรือว่าเธอคิดที่จะ
お前、まさか。
あたいはもう盗賊じゃないし、
ฉันไม่ใช่โจรอีกต่อไป
盗んだものを私物化したりしない。
แล้วก็จะไม่เก็บของที่ขโมยมาเป็นของตัวเองด้วยนะ
このアクセサリーの持ち主がいるんなら、
เครื่องประดับชิ้นนี้เป็นของใครก็ควรเอาไปคืนให้คนคนนั้นน่ะ
そいつに返すべきだろ。
เธอนี่มันนะ <laughs>
お前ってやつは、
เธอนี่มันโง่เง่าจริงๆเลยยะโฮดา
本当にバカだな。
หมอนี่มีเสียงด้วยคุณโอ้โห
親分の言ってた通りだ。
ลูกพี่พูดถูกนะ โจรอย่างเธอต่อให้ชาตินี้ทั้งชาติก็ไม่มีทางรวยได้หรอก
お前のようなやつが盗賊をやっても一生
โอ้โห
金持ちになれない。
อย่าหัวเราะมากเกินไป
わかったから、もう喋るな。
เอาละหยุดพูดได้แล้วเดี๋ยวฉันไปตามหมอมาให้เดี๋ยวนี้แหละ
戻って医者を呼んでくるから。
大丈夫だ。
ไม่ต้องหรอก
俺は自分の行くべき場所へ行く。
ปล่อยฉันไปที่ชอบที่ชอบเฮ้อ
イハンティ。
นี่นายอีฮันติ
イヤフォだ。
ยาโฮดา
親分が決めた
เธอก็รู้กฎที่ลูกพี่ตั้งเอาไว้นะ
掟を知っているよな。
安息を願う者は、
ผู้ที่ปรารถนาการพักผ่อนย่อมสมควรได้รับการพักผ่อนนะ
それを手にすべき。
そいつを実行してくれ。
เธอเข้าใจความหมายของฉันดี
俺の言っていること、
งั้นก็ทำตามกฎซะ
わかるよ。
わかった。
เข้าใจแล้ว
俺を手伝ってくれるのがお前で嬉しいぞ、
ฉันดีใจมากเลยนะที่เธอมาช่วยฉันนะยาโฮดา
ヤフォ。だが、
แต่น่าเสียดายที่ฉันไม่มีของมีค่าอะไรจะให้เธอ
俺にはお前に残してやれる宝物なんて何もない。
ถ้าเธออยากได้อะไรแล้วก็
もしいるなら、このぬいぐるみでも持っていけ。
เอาตุ๊กตาตัวนี้ไปก็แล้วกันนะ เฮ้ย
これは、でも、このぬいぐるみって、
ตุ๊กตาพวกนี้ไม่ใช่ว่าฉันบอกให้นาย
あんたに。
ああ、勘違いするなよ。
นี่อย่าเข้าใจผิดสิ
これは自分で作ったものだ。
ฉันทำมันขึ้นมาเองนะ
お前が今までに作ったぬいぐるみは、
ส่วนตุ๊กตาพวกนั้นที่เธอเคยทำไว้ก่อนหน้านี้เผาไปหมดแล้วตามที่เธอบอกไง
言われた通り全部燃やしたよ。どうだ。
เป็นไงบ้างอะ
まだ目が見えてた頃に作ったんだが、
ก่อนที่ตาของฉันจะบอดสนิทไปฝีมือยังยอดเยี่ยมอยู่ใช่ปะล่ะ
なかなか器用なもんだろう。持っていけ、
เอาไปสิยาโฮดา
ヤフォだ。俺からの最後のプレゼントだ。
ถือซะว่าเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายจากฉันนะ
また、会いに来るからな。
เดี๋ยวจะกลับมาเยี่ยมใหม่นะ
行け。
ไปเหอะ
じゃあな。
ลาก่อนนะยาโฮดา
ありがとう。
ขอบคุณเธอมาก โอ้โหกลับไปที่กิว
親分、
ลูกพี่
どうやら俺たち、
ดูเหมือนพวกเราคงจะหนีไม่ทันเนาะ
もう。
ดียาโฮดาเมื่อกี้ยาโฮดาไม่คิด <laughs> อีฮันตี้ ใครไปขอเข้าโลกจังคุณ <laughs> วาร์ปมาก็เข้าเลยนะ
はい、これで依頼は完了です。
เอาละเท่านี้คำขอก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะช่วยรอสักครู่นะเดี๋ยวจะไปเอาค่าตอบแทนจากกิลมาให้นะคะ
教会からの報酬金をお持ちしますので、少しお待ちください。イヤフォダさん、
สีหน้าของคุณยาโฮดาดูไม่ค่อยดีเลยไปเจอเรื่องอะไรมาหรอคะ
顔色が悪いようですが、何かあったのですか？別に何もないよ。
อ๋อไม่มีอะไร
そうですか。
งั้นรบกวนรอสักครู่นะคะ
では、少々お待ちください。
ฉันจะไปเอาค่าตอบแทนมาให้เดี๋ยวนี้
報酬金をご用意します。
ไม่เป็นไรใช่ปะยาโฮดา
医者は呼ばないって言ったけど、
แม้จะคุยกันแล้วว่าจะไม่ตามหมอมาให้แต่คุณอีฮันตี้ดูเหมือนจะไม่อาการไม่ดีมากๆเลยนะไม่อย่างนั้นแล้ว
イハンティ、すごく辛そうだったよな。いや、大丈夫だ。
ไม่ต้องหรอก
掟に従うと言った以上、
ในเมื่อบอกแล้วว่าจะทำตามกฎก็ต้องตามนั้นเขาเคยเป็น
そうしないと。あたいの元仕事仲間だよ。
เพื่อนร่วมงานของฉันน่ะ
イハンティは臆病なやつだけど、
ถึงแม้ว่าอีฮันตี้จะขี้ขลาดแต่เขาเป็นคนที่หาเงินได้เก่งที่สุดกว่าใครเพื่อนเลยล่ะ
仲間の中で一番儲けてたんだ。他の奴らは、
ขณะที่คนอื่นเอาแต่ใช้วิธีโง่ๆไปหลอกไปปล้น
ただバカみたいに人を騙したり物を取ったりしてたけど、
เขากลับสามารถใช้กลอุบายสารพัดอย่างทำให้ผู้คนยอมควักเงินให้ด้วยความเต็มใจ
あいつはいろんな手段を駆使して、相手に喜んで、まだ仕事仲間だった頃、
ตอนที่ฉันเป็นเพื่อนร่วมงานกับเขาอ่ะ
あいつにはよくいろんな話術を教わったし、
เขามักจะสอนเทคนิคการพูดต่างๆให้ฉันเสมอเลยล่ะ
うまいもんも食わせてもらった。
แถมยังพาฉันไปกินของอร่อยไปทั่วเลยด้วย เขาเป็นเพื่อนเหรอ
友達？
เพื่อน
<laughs> そりゃ
หุยไม่ใช่หรอก
ないな。
ไม่มีใครโง่พอจะอุตริไปผูกมิตรกับคนอื่นในสถานที่บ้าๆพันนั้นน่ะ
あんなまともじゃない場所で友達を作るバカなんていない。せいぜい知り合い程度だろうな。
อย่างมากพวกเราก็เป็นแค่คนรู้จักก็เท่านั้นน่ะแหละ
あいつがあたいの面倒をよく見てくれたのは、
ที่เขาดูแลฉันดีขนาดนั้นก็เพื่อที่จะโชว์พาวให้ฉันเห็นน่ะ
自分の力を見せつけたかったからだ。
ส่วนการที่กระเตงลูกแบบลูกกระจอกอย่างฉันไปด้วยก็เพื่อช่วยเสริมบารมีให้เขาไง
あたいという従者をそばに置くことで、自分を、でも、
แต่ก็ต้องยอมรับนะ
よくしてもらってたのは確かだ。
เขาเคยดูแลฉันมาก่อนจริงๆ
今あたいがあいつを助けるのも、
ที่ฉันช่วยเขาก็เพื่อต้องการชดใช้บุญคุณครั้งนั้นให้นะ
ただ恩を返したい。では、報酬金をお受け取りください。
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณยาโฮดากรุณารับค่าตอบแทนเหล่านี้ไว้ด้วย
ヤホダさん、教会へのご協力、
แล้วก็ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือกิวนะคะ
ありがとうございます。ほら、こっちはあんたらの分だ。
เอาล่ะนักเดินทางนี่เป็นส่วนของเธอ
旅人、
แล้วก็ขอบคุณสำหรับเรื่องเมื่อกี้ด้วยนะโหไปม่อนหยุดทำตาแบบนั้น
さっきはありがとな。あたいはそろそろ碑文の館に戻るよ。
ฉันต้องกลับไปที่เคหาสน์แห่งความลับแล้วล่ะ
もしボスが急に何か思いついて、
ถ้าเจ้านายเกิดมีธุระขึ้นมาแล้วหาฉันไม่เจอคงโดนบ่นอีกแน่เลยล่ะนะ
その時あたいがいなかったら、きっと、医者は呼ばないと言ったけど、
ถึงจะบอกว่าไม่ต้องพาหมอไปพบแต่ก็ซื้อยาแก้ปวดไปให้ได้นี่หว่า
鎮痛薬を送ってやるくらいなら大丈夫だろう。ボスならきっとコネがあるはずだし、
เจ้านายต้องมีทางออกแน่ๆเลย
頼み込んでみるか。
ขอให้เธอช่วยหน่อยดีกว่า
最悪、
อย่างมากฉันก็แค่ไม่รับเงินเดือนเดือนนี้แล้ว
今月の給料は諦めるしかないな。
ไม่รับเลยก็คงไม่ได้
いや、全部諦めるのは無理だ。
ขอไม่รับครึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะ
そうしよう。
ใช่ มีแต่ต้องทำแบบนี้เท่านั้นน่ะ
明日には薬をイハンティに渡せるはずだ。
พรุ่งนี้เอายาไปให้อีฮันตี้ดีกว่าเนาะ <laughs> แล้วดูทำหน้า แบบอะไรอ่ะ กอง อุ้ย quest ยังไม่จบ ฮะ เฮ้ย quest ยาโฮด้ามันยาว โอเค รอจนถึงวันถัดไป รอแล้วไปเยี่ยมอีฮันตี้อีกครั้ง ครั้งนี้เราไปแบบ <laughs> ไปแบบดีๆแล้วกันนะคุณ <laughs> ไปครั้งที่แล้วเฮ้ยแล้วฝนมันตก ใช่เหรออีฮันตี้คุณยังอยู่ดีหรือไม่ ไม่วางใจเลยอ่ะคุณ อีฮันตี้ เอาเหลือแต่กระดาษ ตรวจสอบ ฝนตกใหญ่แล้ว
イハンティ
อีฮันตี้
イハンティ。
อีฮันตี้ อี เหลือแต่กระดาษ แล้วมุมต้องมุมนี้ด้วยเหรอ นี่มัน ยาโฮด้าฉันรู้อยู่แล้วว่ายังไงเธอต้องกลับมา เป็นจดหมายลายมือหวัดๆเนาะ ตอนที่เธอเห็นจดหมายฉบับนี้ฉันคงเดินทางไปยังที่ที่ฉันสมควรไปแล้วอ่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันเตรียมใจไว้นานละ อย่างน้อยครั้งนี้ฉันก็เลือกเองนะ ที่นั่นสร้อยคอขอโทษนะ ฉันจำไม่ค่อยได้แล้ว หัวของฉันมันเริ่มเลอะเลือนขึ้นทุกที ปากกาก็ใกล้จะจับไม่ไหว เอาเป็นว่าของที่ฉันฝากไว้ที่กิวนักผจญภัย เธอก็รับมันไปเหอะ จะคืนเจ้าของเดิมหรือเก็บไว้เองก็แล้วแต่เธอเลย ยาโฮดาถึงฉันจะไม่ใช่เพื่อนเธอ และเธอก็ไม่ใช่เพื่อนฉันนะ แต่ฉันดีใจมากนะที่เธอแวะมาคุยกับฉันสักคำสองคำ ขอให้ชีวิตของเธอราบรื่นนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร แล้วก็ขอให้เธอได้ตัดสินใจด้วยตัวเอง เขียนไว้แค่นี้ละกันคนอย่างพวกเราอ่ะก็ไม่ได้มีเรื่องราวล้ำค่าอะไรที่ควรค่าแก่การเก็บเอาไว้นะกรอก วิ่งไปข้างหน้าต่อไปเถอะนะยาโฮดา วิ่งให้เร็วกว่านี้อีก นอกจากตัวเธอแล้วอ่ะ ก็ไม่ต้องเอาอะไรไปด้วยทั้งนั้น
安らかに眠れよ。
พักผ่อนให้สบายนะอีฮันตี้
イハンティ。あたいは、
ฉันจะไม่ยอมให้โชคชะตาที่นายพูดถึงน่ะไล่ตามฉันทันหรอกนะ
あんたの言う宿命なんかには絶対務まらないからな。少なくとも、
อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้ละนะ
今はその時じゃない。
quest ก็เลยจบลงตรงนี้ แล้วอีฮันตี้ให้สร้อยกับยาโฮด้าเหรอ แล้วนั่นคืออันที่ยาโฮด้าเขาใส่อยู่หรือเปล่าอ่ะ ตุ๊กตาเก่าซอมซ่อ quest ใหม่คำขอ <laughs> quest อะไรเนี่ย <laughs> มี quest ดูเหมือนแคทเธอรีนอยากจะมีอะไรอยากจะพูดหนังสือรวบรวมข่าวกรอง โอเคคุณ งั้นเราว่าแคทเธอรีนมาแป๊บเดียวอ่ะ
花と
warp มาคือคุยเลยนะ ขอบคุณคุณเนเฟอร์กับคุณยาโฮด้าอีกครั้งนะคะ ที่ช่วยเหลือกิลอันนี้คือเราต้องเล่นทั้ง2 quest นะคุณคือ quest ของคุณเนเฟอร์กับยาโฮด้าถึงจะครบ แล้วก็ข่าวกรองทั้งหมดอีก4 quest เนาะ แค่ร่วมมือกันเท่านั้นไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้นหรอกจ้า ถึงจะพูดแบบนั้นน่ะแต่ผมก็ต้องขอบคุณคุณเนเฟอร์ที่ยินดีช่วยทางกิลสืบสวนแบบว่างานที่ค่อนข้างซับซ้อนนะฮะ กิลนักผจญภัยก็ส่งคนมาช่วยงานของเราไม่น้อย ถือว่าเป็นความร่วมมือที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ หวังว่าหลังจากนี้เราจะได้ร่วมมือกันอย่างราบรื่นแบบนี้อีกนะคะ คุณสริน คุณเนเฟอร์วางใจได้กิลนักผจญภัยของเราน่ะ อ๋อต้องพูดให้ชัดเจนกว่านี้ กิลนักผจญภัยสาขานอตกายของเราเป็นพันธมิตรที่คุณไว้ใจได้อย่างแน่นอน เอ้ยฉันดูออกเลยแหละ ดีคุยกันแบบนี้แหละเจ้านายเนฟเจ้านายเนฟสุดที่รักอย่ามองฉันนะ ยาโฮด้าทำไมถึงไม่พูดอะไรล่ะ ยังมองมาอยู่อีกงั้นอย่ามองที่กระดานดำกระดานคำขอเลยนะ แบบว่าอย่ามองนะคือก็ไม่มีอะไรจะพูดขอบคุณที่มอบคำขอให้ฉันนะ ต้องขอบคุณคุณยาโฮด้าด้วยนะ ถ้าไม่มีคุณช่วยเหลืองานของกิวก็คงจะกองสูงเป็นภูเขา ไม่เป็นไรค่ะ ในเมื่อฉันรับเงินแล้วก็ต้องทำงานให้เต็มที่ คำพูดที่ฉันสอนเธอไว้ก่อนนะนี่คงจะลืมไปหมดแล้วสินะเอาล่ะไหนๆก็มาแล้วนะ ไม่นะบรรยากาศกำลังดีเจ้านายปล่อยฉันไป รบกวนคุณสรินช่วยเอาคำขอชุดล่าสุดมาให้หน่อยนะยาโฮด้าเลือกคำขอที่เธอคิดว่าควรจะทำที่สุดมาสักอย่างสิ ค่อยๆคิดค่อยๆเลือกนะโอเคไหม ได้ฮะเจ้านาย เย้แน่นอน <laughs> ก็เลยได้หนังสือรวบรวมข่าวกรองมาเนาะ quest ก็ทั้งหมดก็คือสิ้นสุดแล้วนะคะ หนังสือรวบรวมข่าวกรอง อันนี้ บันทึกข่าวกรองที่ได้มาทั้งหมดเนาะ ก็คือเสร็จสิ้นหมดเลยเหรอ ไม่มีอย่างอื่น แบบนี้ถ้าเป็น มันเปิดอ่านได้แค่นั้นเหรอ โอเคแต่ตัวละครตรงนี้ยังสามารถกดหาได้
こいつ、
<laughs> เหมือนเดิม
この前ナドクライとスネージナヤを結ぶ秘密の近道を探してほしいとか頼んでたな。
นะคะ ที่ของเราจริงๆมันขาดไป2 คนเรายังหาไม่ครบอีก 2คนก็เลย ช่างมันเถอะคุณ <laughs> สุดท้ายแล้วจะ
そんな情報があったとして
อ่านก็ได้หรือจะไม่อ่านก็ได้เนาะแต่จริงๆมันอาจจะมีแบบว่ามีความสัมพันธ์อะไรเล็กๆน้อยๆอาจจะมีในอนาคตที่เป็นส่วนน้อยมากจริงๆเนาะก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะฮะขอบคุณที่รับชมค่ะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ
教えると思うか？
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีฮะ